น้องไทแทนก่อนเลยครับความรู้สึกวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ ดีใจมากเลยครับดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับต้อง ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับก็ ตั้งใจทำโชว์อย่างมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
อย่างก่อนหน้านี้มีใจเสียไหมที่แบบวันนั้นที่ <laughs>
จริงๆไม่เลยครับแต่ตอนนั้นน่ะเป็นห่วงความรู้สึกพี่ๆทีมงานครับคือเขามาเซตเวทีกันตั้งแต่คืนก่อนนะครับแล้วก็อดนอนกัน จัดไฟจัดระบบ sound แล้วพอมันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนะครับก็ ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาครับใช่
แต่เหมือนวันนี้ก็แฟนๆก็ยังมาแบบเยอะแบบโอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยครับกำลังใจดีมากๆเลยครับขอบคุณมากครับทุกคน
กับโชว์วันนี้ในใจให้ กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงฮะไทแทน
ผมมีเท่าไหร่ผมใส่หมดเลยครับวันนี้
อืม
ก็หวังว่าจะ ทุกคนจะชอบกันครับผมหวังว่าจะถูกใจทุกคนครับผม
อย่างทางพี่กึ้งบ้างครับพี่
พี่กึ้งอะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับวันนี้
ก็ดีใจขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่มาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราเจอกันเมื่อ2วันที่แล้ว นะครับก็ต้องขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องด้วยน้องก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็ทำเตรียมงานมาหลายปีก็เพื่อวันนี้
อืม อย่างวันนี้บนอะไรเป็นพิเศษไหมพี่จากใจ
ก็เต็มที่ครับทุกแขนงครับก็กราบหมดทุกที่ครับ
อืม
<laughs> นะครับ
ครับพอวันนี้งานออกมาแบบเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ตัว
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก่อนที่ไทแทนออกก็ฝนเหมือนจะตกเหมือนกันแต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับแต่พอทุกอย่างผ่านมาได้ราบรื่นนะครับแล้วก็เห็นน้องเขาทำอย่างเต็มที่แล้วก็เราคุยกันก็บอกเขาทำสุดๆอยู่แล้วครับ
แผนหลังจากนี้ครับจะมีเดินสายทำอะไรต่อบ้างไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะมี T-Pop Stage ครับจะ on
อ๋อ
พรุ่งนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยครับส่วนเดินสายยังไงก็ตามได้ทางช่องทาง 411 ENT ทุกช่องทางเลยครับผม
อย่างตัวพี่กึ้งอะครับมี
ครับ
plan จะปล่อยอะไรยังไงออกมาบ้างไหม
ก็เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีน้องเอลลี่ comeback นะครับแล้วก็อารีนาก็มี Special Project ที่จะตามมานะครับนอกจากนี้ในปีนี้เราคงจะมีทำ Academy ด้วยครับรวมถึงทำคอนเสิร์ต K-pop ที่เข้ามานะครับแล้วก็หวังว่า ปลายปีเพราะเรามีลูกชายคนใหม่แล้วแล้วก็มี ทั้งเอลลี่และอารีนาอาจจะเป็น 411 Family Concert
อย่างทางแอลลี่ที่กลับมา comeback เนี่ยครับมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆไหมรอบนี้แบบจัดเต็มเลยพี่
คือก็น้องทำเต็มที่ครับแล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ที่เกาหลีนะครับก็ในช่วงที่ผ่านมา2เดือนเนี่ยก็มีบินไปบินมาประมาณ4รอบแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากผลงานด้วยในอนาคตที่จะใกล้ๆนี้
พี่กึ้งขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่อย่างวันงานวันนี้แบบทุ่มทุนหนักไหมพี่2
ครับ
วันติด2 วันติด
ก็คูณ2ไปครับ <laughs> โดนเบิ้ลไป <laughs> ครับแต่ก็ต้องคนที่เหนื่อยกว่าคือสื่อมวลชนนะครับที่ต้องมา2ครั้งผมก็ต้องขอขอบคุณ ด้วยนะครับที่ว่ามาทั้งสองครั้ง มาดูผลงานน้อง
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับเพราะว่าเห็นเขาทำอย่างเต็มที่แล้วก็เขาใส่สุดจริงๆผมเพิ่งเคยเห็นตอนที่เขา perform live ครั้งแรกก็ เห็นทุกทีเห็นที่ซ้อมวันนี้เขาทำแบบว่ามีท่าใหม่ๆมี inner ใหม่ๆมาก็ดีใจเขาทำสุดจริงๆครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบที่เลือกน้องมาเป็นศิลปินของเรา
นั่นคือสิ่งแรกๆเลยคือ passion ที่เขามีให้กับเพลงแล้วก็ดนตรีนะครับแล้วก็ความสามารถที่เขามีประสบการณ์ที่เขาสะสมมาแล้วเขาอยากจะทำเพลงจริงๆอยากทำมอบความสุขให้กับแฟนคลับจริงๆนะครับอันนี้ก็เราเมื่อสิ่งที่เราต้องการตรงกันเนี่ยเราก็พยายามผลักดันเต็มที่ครับ
ก็คือแผนหลังจากนี้ก็คือดันน้องเต็มที่เลย
ก็จริงๆมีอีกเพลงหนึ่งเมื่อกี้น้องได้พูดแล้วว่ามีเพลง Angel เดี๋ยวจะปล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามครับ
แฟนๆก็ติดตามกันพี่กึ้งครับเยอะมากๆเลยตั้งแต่วันที่ให้กำลังใจเมื่อ2วันที่แล้ว
ครับ
รวมถึงวันนี้ด้วย
ครับ
ชมไลฟ์กันชื่นชมเต็มที่เราในฐานะผู้ผลักดันเองมันชื่นใจขนาดไหนครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่ติดตามผลงานของ 411 Music นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก็อยากจะขอให้คำมั่นว่าเราจะทำงานที่ดีแล้วก็พยายามจะมอบความสุขให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ครับแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของวงการเพลงไทยด้วยที่จะทำให้ T-Pop ของเราเนี่ยไปอยู่ระดับเดียวกับนานาชาติได้
กลับมาถามน้องนิดนึงเรื่องของ MV แล้วก็การทำผลงานเพลงเพลงนี้มันต้องลงทุนเองแล้วก็เรียนต่างๆด้วยมันยากขนาดไหนครับไทแทนเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับผมก็ ไป train ที่เกาหลีก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ผมรักอะครับแล้วก็ สนุกครับแล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้เป็น มาทำให้เราเป็นศิลปินที่ดีขึ้นให้ได้ครับผม
อย่างส่วนตัวเรากดดันไหมครับด้วยความที่แบบเป็นแบบผู้ชายแล้วด้วยความ
ถามว่ากดดันไหมก็ ผมรู้สึกว่าความกดดันคือสิ่งหนึ่งที่ผลักดันผมด้วยครับก็คือ แน่นอนอาชีพนี้มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วครับแต่ว่าพร้อมสู้ครับพร้อม อย่างที่พี่กึ้งบอกครับครอบครัว411เราเป็นนักสู้ทุกคนกันอยู่แล้วครับ
ครับ
โอเคนะ
ได้
Welcome to Star Society.